และวันนี้นะคะจะขอพูดถึงตัวสุดท้ายของ Medileen นะคะ วันนี้อาจจะแบบเห็นหลายคลิปหน่อยนะ เพราะว่าจิ๊บเนี่ยไม่ค่อยได้ว่างมาอัดเท่าไหร่ เวลาว่างนะคะ ก็เลยจัดเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย ตัวสุดท้ายของ Medileen นะคะ นั่นก็คือมาโคนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วก็รีวิวเยอะมาก เน็ตไอดอลหลายคนนะคะ ที่ได้ลองใช้อันนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ อย่างหญิงหยาเองเนี่ยก็ชอบด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้มันดีมาก มันดียังไง แล้วมันจำเป็นที่จะต้องใช้ยังไงนะคะ คือจะพูดสั้นๆง่ายๆนะคะว่าไม่ว่าคุณจะใช้ครีมบำรุงผิวอะไรอยู่ แต่คุณก็ควรจะดีท็อกผิวบ้างอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นมาร์คดีท็อกนะคะ ดีท็อกผิว จิ๊บใช้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกอาทิตย์จิ๊บใช้1แผ่นแน่นอน แล้วก็นี่ก็เป็นกล่องใหม่แล้วนะคะ ที่จิ๊บจะแกะนะคะ ก็คือ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนมาร์คทั่วไปที่ไม่มีน้ำผสมอยู่ข้างในรวมกันนะคะ จะเป็นแยกชั้นแยกน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาร์ก1ครั้งนะคะ เห็นผลทันทีในเรื่องความขาวนะคะ คือดึงออกปุ๊บเนี่ยเห็นผลเลย เจ้าสาวจะแต่งงานหรือว่าอยากจะไปปาร์ตี้พรุ่งนี้ฉันจะมีเดทกับผู้ชายหรืออะไรก็ตามนะคะ ควรจะมาร์กหน้าก่อนนะ เพื่อให้ผิวเราเนี่ยผ่องสดใสนะคะ แล้วก็โอกาสแพ้เนี่ยมีแบบน้อยมากนะคะ 0.1 ได้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้าเป็นสินค้าที่ปลอดภัยมากนะคะ อย.ที่เราได้จากเกาหลีเนี่ยก็เป็นอย.ที่แบบขั้นสูงสุดของเกาหลีเลยนะคะ ที่เรียกว่า MFDA นะคะ คือเหมือนตัวนี้ขอยากมาก แม้แต่แบบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในเกาหลีนะคะ อย่าง counter brand ดังของเกาหลีเนี่ยก็ยังไม่ได้สัญลักษณ์นี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ซัมซุงแบบจิ๊บด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเราเนี่ยคุณภาพสูงมาก เราไม่ใช่มาร์กหน้าที่เป็นทรีทเมนต์มาร์กหน้าทั่วๆไปนะคะ แต่เราเป็นมาร์กที่ดึงสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ คือหลังจากใครที่ได้มาร์คโคเนี่ยจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหน้าสะอาดมาก คือรู้สึกว่าหน้าแบบโล่งสะอาดมากอะไรเงี้ย คือหน้าสะอาดเราจะรู้สึกได้เลย เราจะรู้สึกว่าเราล้างหน้าหน้าเราก็สะอาดแล้วใช่ไหม แต่ลองมาร์คโคไปสักแผ่น คุณจะรู้เลยว่าคำว่าหน้าสะอาดกว่าล้างหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อย่างจิ๊บเนี่ย ก็ makeup ตลอด จิ๊บเป็นคนดูแลผิวดีนะคะ เวลา cleansing เนี่ยจิ๊บก็จะไม่ใช้มั่ว เพราะว่า cleansing จิ๊บเป็นคนไวต่อ cleansing มาก ถ้าเกิดว่าอย่างไปญี่ปุ่นมาเนี่ยจิ๊บมีสิวขึ้นตรงนี้เม็ดนึง เพราะว่าจิ๊บลืมเอา cleansing ที่ใช้ประจำไป แล้วก็ไปใช้ cleansing มั่วนะคะ ปรากฏว่าสิวขึ้นทันที จิ๊บเป็นคนที่ไวต่อ cleansing มากๆเลยนะคะ ก็แต่จิ๊บก็รู้เลยว่าตรงเนี้ยของจิ๊บเนี่ยบนเนี้ยแถวเนี้ยมีสิวอุดตันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทีนี้เนี่ยเราถึงเรา cleansing หน้าดีแค่ไหนนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะ สะอาดหมดจด แต่ถามว่าแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราจะมั่นใจได้ไงสะอาดหมดจด แผ่นไคโตซานนะคะ คือแผ่นผ้าตรงนี้ของเมดิลีนนะคะ ที่อยู่ชั้นบนเนี้ย ตรงนี้เป็นแผ่นที่ทำจากไคโตซาน 100% นะคะ แล้วลองไป search ไคโตซานใน Google อ่าน ไคโตซานเนี่ยเป็นประจุบวกนะคะ มันจะดึงสิ่งสกปรกในหน้าเราออก สมมติกินเข้าไป กินไคโตซานเข้าไปปุ๊บ มันเข้าไปในไส้ปุ๊บ มันเกาะ มันดูดสิ่งสกปรกในลำไส้เอามาเกาะที่ไคโตซานแล้วถ่ายออกทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย ไคโตซานเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากๆนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเราทาไปบนหน้าเราใช่ไหมทิ้งไว้เลย15นาทีปุ๊บเนี่ยมันสิ่งสกปรกมันจะดูดออกมา ถ้าบางคนเนี่ยผิวหน้าบางคนผิวหน้าดีๆใสๆทำไมมีเลือดติดมาทำไมมีหนองติดมา ไม่ใช่ว่าแผ่นเรามันไปทำให้แบบเลือดออกนะคะ แต่หมายถึงว่ารูขุมขนของคุณอะบางทีคุณกดสิวแล้วคุณดึงเลือดออกไม่หมดเลือดมันคั่งบางทีคั่งเห็นเป็นรอยดำอะไรเงี้ยจริงๆแบบอาจจะเป็นเลือดคั่งเวลาทาไปปุ๊บมันดูดออกมาเป็นเลือดเลยนะคะ บางคนเนี่ยมีเลือดมีหนองติดเนี่ยถ้าแบบไม่เชื่อเนี่ยลองเข้าไปดูรีวิวใน Medileen Thailand IG Medileen Thailand ก็ได้นะคะ มีนะคะเลือดหนองอะไรเงี้ยติดออกมาหมดเลยนะคะ เพราะว่า มันดูดได้จริงๆ ถ้าเป็นอะไรที่มันไม่จริงจิ๊บไม่เอามานั่งพูดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเสียเราเปล่าๆนะคะ เพราะว่าขายตัวอเมริกาไซรั่มอเมริกาเนี่ยก็คือขายดีมากแล้ว ถ้ามันไม่ดีจริงไม่จำเป็นต้องเอามาขายค่ะ แต่คือเอามาเนี่ยเราก็อยากให้คนไทยลองเพราะหนึ่งเนี่ยมลภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษทางอากาศเมืองไทยเยอะมาก แล้วก็คนไทยเนี่ยเป็นสิวเยอะมาก แต่คนไทยไม่เคยรักษาที่ต้นเหตุเลย ต้นเหตุคืออะไร ต้นเหตุคือการทำให้ไม่เกิดสิว การมาร์กหน้านะคะ มันดึงสิ่งสกปรกออก ไม่มีอะไรอุดตัน มันก็ทำให้ แบบหน้าเราสะอาด มันไม่มีอะไรสะสมอยู่ เพราะฉะนั้นต่อให้เราจะนอนดึกแค่ไหนพักผ่อนไม่พอนอนวันละ3ชั่วโมงโอกาสเกิดสิวก็น้อยมาก เพราะว่าหน้าเราสะอาดค่ะ แต่ถ้าหน้าเราสกปรกเนี่ยนอนวันละ8ชั่วโมงสิวก็ขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นจิ๊บแนะนำเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นทรีทเมนต์เร่งด่วน คุณไปทำทรีทเมนต์หน้าที่คลินิกนะคะ คุณก็ต้องจ่ายเป็นพันเหมือนกัน หรือว่าจะทำทรีทเมนต์หน้าที่ไหนก็ต้องจ่ายแบบหลักพันขึ้นไปถ้าทำดีๆนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ ตกต่อแผ่นเนี่ยแค่200กว่าบาทนะคะ ถ้าบนหน้าทำที่บ้านมาร์กไปเลยค่ะ1ชั่วโมงรอมันแห้งแล้วลอกออก อาจจะเว้นคิ้วเว้นไรผมนิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าจะมาร์กนานเพราะว่าบางทีเนี่ยไคโตซานเวลามันแห้งมากแล้วมันดึงบางทีก็อาจจะมีไรผมหลุดอะไรอย่างเงี้ย แต่คือถ้าไม่มาร์กนานเกิน1ชั่วโมงก็ไม่หลุดค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเวลาหลังมาร์กเสร็จเนี่ยตัวน้ำเนี่ยมี EGF ก็คือ Growth Factor มีตัวกาเลโตอะค่ะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเหมือนแบคทีเรียชนิดนึงนะคะ ที่เวลาทาลงไปบนหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะทำงานถึง 18 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาร์คแผ่นหนึ่งแต่ 18 วันเนี่ยสารบำรุงจะยังอยู่และทำงานอยู่ 18 วัน แล้วก็จะค่อยๆผลัดเซลล์ออก ผลัดเซลล์ออกหน้าบางไหมไม่บางนะคะ เพราะว่าไม่ได้ผลัดแบบลอกออกมาเป็นแผ่นนะคะ ผลัดไปเนี่ยคุณแทบไม่รู้เลยนะคะบางคนเนี่ยทาครีมบำรุงผิวเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล พอทาครีมบำรุงผิวเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล แล้วมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากที่หน้าเราเนี่ยมีขี้ไคลมีสิ่งตกค้างตกอยู่บนใบหน้าเยอะ และเซลล์ผิวที่มันตายแล้วก็เยอะ พอมันไม่ได้หลุดออกบ้างเลยเนี่ย มันทำให้ทาครีมเข้าไปมันก็แบบไปติดอยู่ตามนั้นนะคะ มันก็ไม่เห็นผลเท่าที่ควรอะไรเงี้ย ผิดกับคนที่แบบมาโคบ่อยๆ มาโคทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย บางคนแบบอุ้ยมาโคแล้วแบบทาครีมเห็นผลเร็วมากอะไรเงี้ย จริงๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยคือเห็นผลทันทีหลังใช้ด้วย ก็คือหน้าขาวเท่ากับการทำ IPL ถึง 5 ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ผิวไม่บางนะคะ แล้วก็ช่วยดูดสิ่งสกปรกด้วย ถ้าคุณใช้ต่อเนื่องคุณจะรู้เลยว่าปัญหาการเกิดสิวของคุณเนี่ยมันน้อยลงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จิ๊บแนะนำเลยมันดีมากๆจริงๆนะคะ ถ้าเกิดได้ลองแล้วเนี่ยจะต้องรักและต้องซื้อซ้ำแน่นอนเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้จิ๊บไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย